เอาสวัสดีด้วยท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เราก็จะไปสนามบินสุวรรณภูมิกันครับทุกคน ไปสนามบินสุวรรณภูมิกันครับทุกคน ขอเช็คเครื่องก่อนครับทุกคน รอไม่เป็นอะไร รอไม่เป็นอะไรครับทุกคน รอให้เป็นอะไร รอให้เป็นอะไร เช็คหน้าจออะไรของในนี้ต่างๆ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ยังดีครับทุกคน เครื่องยนต์ยังดี เครื่องยนต์ยังดีครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บ นี่ครับ เป็นสาย เอ๊ะ เป็นเครื่องบินรุ่นอะไรไม่รู้ครับทุกคน เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องแล้วเราออกกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวจะเปิด map ที่เราจะไปให้ดูครับ เราจะไปตรงนี้นะคะทุกคน เราจะไปตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ไปกันเลย ซ่อจีน สตาร์ทกันเลยครับทุกคน สตาร์ทแล้วเราออกกัน มาเลยก็มีแต่สิว อันนี้ เดี๋ยวรอให้จอขึ้นก่อนครับทุกคน รอให้จอขึ้นก่อนแป๊บ นี่เราเหมือนสตาร์ทแล้ว กำลังจะสตาร์ททุกคนเดี๋ยวไปเอาเพลงก่อนแป๊บ มาแล้วทุกคน เอาเพลงก่อนแป๊บ ออกกันเลยทุกคนไปกัน ไปรันเวย์กันครับ
การละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรัก เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
จะดับเครื่องบินก่อนทุกคน
บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา ไม่ได้จะสิ่งเสแสร้งมายา
ขึ้นได้แล้ว เครื่องบินไป
ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา ไม่ได้มุสาวาทาที่ท่านบอกจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่พูดออกมานั่นแหละจากใจ มีเพียงการที่ขาดทางก็จะอยู่แต่จะเคยได้เคยยังไงก็จะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณสอนให้บนผ่านทำไปตำนาน
เราลง
ครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน
แล้ เราลงได้กัน
ยาวบนฟ้าจนรักฝัน ข้าได้เห็นรอยยิ้มเปื้อนหน้าเจ้าอยู่ทุกวัน ข้าได้อยู่เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ เราทั้งสองอย่าได้มีใคร มาพรากไกล ฝุ่นเท่าธุลีจะโรย ทับถมใส่ ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโรย ทุกครั้งไป แต่จะเชื่อไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้ ไม่กล้าเปลี่ยน การละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมันคือฉันและเธอ เหนือขอบคำไม่ได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอให้เจ้าอยู่
น้ำลายเจ้า
ขอให้เจ้าอยู่เจ้าไม่ต้องกลัว